สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Man United ครับ ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟนะครับได้ออกมาพูดถึงทางด้านโจชัวคิมมิชนักเตะมิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โดยได้บอกกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าอย่าไปหวังมากนักกับการที่ทีมนี่จะสามารถดึงตัวโจชัวคิมมิชมาอยู่ด้วยได้ โจชัวคิมมิชกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเป็นนักเตะที่สำคัญอย่างมากกับบาเยิร์นมิวนิก ถามว่ามีโอกาสไหมที่เขาจะย้ายออกจากบาเยิร์นและมาอยู่กับยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้ ผมไม่คิดว่าเรื่องดังกล่าวมันจะเกิดขึ้น บางที่ถ้ามีความเป็นไปได้เราอาจจะพูดถึงเรื่องของการซื้อขายเขาในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ว่าเขาเป็นคนที่ได้รับโอกาสอย่างมากกับสโมสรที่เขาสังกัดอยู่ในปัจจุบันเป็นคนที่ทีมนี่ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก แมนยูมีปัญหาจากอาการบาดเจ็บของทางด้านคาเซมิโร่และฟอร์มการเล่นของเขาบางทีแมนยูจำเป็นจะต้องหานักเตะตัวแทนมาแทนที่ของทางด้านคาเซมิโร่ซึ่งจะว่าไปแล้วโจชัวคิมิชก็เป็นคนที่ perfect มากกับตำแหน่งดังกล่าวแต่ถามว่าเขาต้องการอยากจะย้ายออกจากบาเยิร์นจริงๆอย่างนั้นเหรอมันคงจะเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเดือนมกราคมนี่คือเบิร์บนี่บอกไว้แล้วนะครับว่าคงไม่มีโอกาสหรอกครับที่ทางด้านโจชัวคิมิชจะย้ายออกมาครับ ถ้าพอจะมีความเป็นไปได้อยู่บ้างก็เป็นในช่วงของซัมเมอร์นะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็ค่อนข้างจะยากมากๆด้วย ทางด้านพอสโคนะครับได้ออกมาบอกว่าประตูของราสมุสฮอยลุนนี่เดี๋ยวมันจะหลั่งไหลเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลับมาของทางด้านคริสเตียนเอริกเซนครับ โดยพอสโคนี่ได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้นะครับว่าราสมุสฮอยลุนนี่โชคดีมากๆที่สามารถยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกได้นะครับเกมที่พบกับทางด้านแอสตันวิลล่า โดยเขาบอกนะครับว่าทางด้านราสมุสฮอยลุนเกมดังกล่าวนี่ถือว่ามีโชคอย่างมากครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับถ้าสามารถยิงประตูได้นี่ต่อให้ต้องอาศัยโชคก็เอาครับ เขาโชคดีมากที่ยังอยู่ในสนามก็อย่างที่ทางด้านไมเคิลโอเว่นบอกนั่นแหละพอเราไม่สามารถจะยิงประตูได้เป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสามารถยิงได้มันก็เหมือนกับการปลดปล่อย มันเป็นช่วงเวลาที่ยากมากๆกับการออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกของเขาก็หวังว่าเขาดีจะสามารถกลับมาและสามารถที่จะยิงประตูได้อย่างมากมายเขาสมควรที่จะสามารถทำประตูให้กับทีมได้ นอกจากนี้ก็ยังได้พูดนะครับว่าการกลับมาของทางด้านคริสเตียนเอริกเซนมีประโยชน์อย่างมากโดยตรงครับกับทางด้านราสมุสฮอยลุน ก่อนหน้านี้นี่ทางด้านราสมุสฮอยลุนไม่ค่อยจะได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมนะครับในแผงกองกลางนะครับในปีกทั้งสองฝั่งนี่ไม่ค่อยจะมีการผ่านบอลให้กับทางด้านราสมุสฮอยลุนแต่ว่าคริสเตียนเอริกเซนครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นจอมแอสซิสต์นะครับเป็น เรียกว่าเป็นนักเตะที่มีแบบ killer pass อะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นนักเตะทีมชาติเดนมาร์กด้วยกันด้วย เพราะฉะนั้นคริสเตียนเอริกเซนนี่น่าที่จะทำให้ฟอร์มการเล่นของราสมุสฮอยลุนกลับมาครับ และรู้จังหวะการเล่นที่น่าจะเข้าขากันเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้ครับจะเป็นประโยชน์โดยตรงกับทางด้านราสมุสฮอยลุนครับ ใครไม่จ่ายไม่รู้ล่ะ แต่ว่าคริสเตียนเอริกเซนกลับมาแล้วครับ คริสเตียนเอริกเซนนี่จ่ายให้ทางด้านราสมุสฮอยลุนเข้าไปทำประตูแน่ๆ ทางด้านพอสโคก็ได้ออกมาบอกแฟนปีศาจแดงนะครับว่าอดทนอีกนิดนึงครับ อนาคตที่สดใสนี่กำลังรอคอยอยู่ เดี๋ยวเราจะได้เห็นทีมที่มีความแตกต่างออกไป ในเดือนมกราคมนี้แมนยูไม่มีทั้งทางด้านอังเดรโอนาน่านะครับ รวมถึงทางด้านอัมราบัตที่ต้องไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นครับ ซึ่งจะเริ่มต้นวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ แต่ว่าทางด้านฮาดิบาลเมชบี้นะครับไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติตูนิเซียครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ได้ออกมาบอกนะครับว่านักเตะคนนี้นี่เตรียมที่จะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคม เป็นรูปแบบของการยืมตัวครับ โดยที่เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่ามี สาม สโมสรครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวเขา ก็คือทางด้านเซบีย่าโอลิมปิกลียงรวมถึงทางด้านไฟบวกด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านฮานิบาลเมชบี้แล้วหลังจากนั้นครับก็จะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีมครับเพื่อที่ว่าตัวเขานี่จะได้มีโอกาสลงสนามเพิ่มมากขึ้น แมนยูมองนะครับว่าทางด้านเมชบี้นี่น่าที่จะมีโอกาสลงเล่นเพิ่มมากขึ้นในฤดูกาลหน้านะครับเนื่องจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นของทางด้านคาเซมิโร่โอกาสที่แมนยูจะขายนักเตะคนนี้มีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านอัมราบัตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เตรียมที่จะมีการส่งกลับไปที่ฟิออเรนติน่าในขณะที่สกอตแม็กโทมิเน่ครับยังคง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ เพราะฉะนั้นฤดูกาลหน้าครับน่าจะเป็นฤดูกาลที่สดใสของทางด้านฮานิบาลเมชบี้ฤดูกาลนี้ยังไม่มีพื้นที่ว่างนะครับ เพราะฉะนั้นออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนครับ แล้วก็ฤดูกาลหน้าครับค่อยกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โรเจอร์ชมิดนะครับ เฮดโค้ชของทางด้านเบนฟิก้านี่ออกมาบอกเป็นที่แน่นอนชัดเจนแล้วนะครับว่าอันโตนิโอซินวาและทางด้านชาวเนเวสครับจะไม่มีการถูกขายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ก็เรียกว่าทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อีกหลายๆทีมนี่ผิดหวังไปตามๆกันครับ แมนยูนี่ต้องการจะได้นักเตะทั้งคู่นะครับ ซึ่งนักเตะทั้งคู่นี่ก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่คนละราวๆหนึ่งร้อยล้านยูโร แต่ว่าแมนยูนี่ก็พร้อมครับที่จะมีการพูดคุยครับ ต้องการที่อยากจะต่อรองนะครับ ลดราคาลงมาสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโรก็ดีครับ แต่ว่าตัวของเบนฟิก้าครับบอกว่า ยังไงก็จะไม่มีทางขายสองนักเตะดังกล่าวออกจากทีมไปครับ เป้าหมายของทีมนี่คือต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์ครับ ตอนนี้มันเพิ่งจะครึ่งฤดูกาลเท่านั้นเอง เราจะไม่มีการปล่อยนักเตะเหล่านี้ออกจากทีมแน่นอน เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนี่หมดคำถาม ไม่ต้องมาถามอีกแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีครับ เรามีทีมที่ดีและเราก็กำลังมีฤดูกาลที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อาจจะส้มหล่นนะครับ คาดว่าจะได้ตัวกุรัสซี่ครับ นักเตะศูนย์หน้าของสตุ๊ตการ์ดในเดือนมกราคมนี้ หลังจากที่เอซีมิลานนะครับ คู่แข่งคนสำคัญนี่ดูท่าทางจะถอนตัวไปแล้วครับ ถือว่าเป็นข่าวดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ค่าฉีกสัญญาของนักเตะคนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้นเองครับ ซึ่งทางด้านกราซี่นี่ต้องการอยากจะย้ายออกจากสตุ๊ตการ์ดนะครับ หลังจากทำผลงานได้ดีมากๆ ในฤดูกาลนี้ สกายอิตาเลียนะครับได้ออกมาระบุว่า เอซีมิลานซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เคยต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านกราซี่ ตอนนี้พวกเขานี่ก็กำลังมีความคิดว่าจะไม่มีการเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้ครับ หลักๆเลยก็คือว่าถ้าหากเซ็นสัญญากับเกราซี่ก็คงจะยังไม่สามารถใช้งานเขาได้ เนื่องจากว่าเขาจะต้องไปรับใช้ทีมชาตินะครับในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนอกเหนือจากนั้นพวกเขาก็คาดนะครับว่านักเตะหลายๆคนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนี่น่าที่จะกลับคืนสู่สนามครับ ก็เลยว่าไม่เอาทางด้านกิราซี่แล้วแหมโอกาสเปิดกว้างแล้วนะครับ จบไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่คู่แข่งสำคัญอยู่แค่ทีมเดียวครับ คือท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเอง แต่ถ้ามีการวิเคราะห์กันดีๆนี่สเปอร์นี่ก็มีงบประมาณใช้จ่ายค่อนข้างจะจำกัดทีเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตำแหน่งที่พวกเขาต้องการอย่างมากๆนะครับในเดือนมกราคมนี่คือน่าจะเป็นนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมากกว่าครับ แนวรุกของพวกเขาก็ค่อนข้างจะลงตัวอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสเปิดกว้างมากๆครับกับการที่กิราซี่จะได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแม่แต่งี้ต้องรีบหน่อยแล้วกันครับ ค่าตัวก็ไม่แพงซะด้วยครับ เอามาช่วยทางด้านราสมุสฮอยลุนหน่อย ฤดูกาลนี้นี่กิราซี่ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบหก เกมนะครับ ทั้งในศึกบุนเดสลีกาและก็ เด เอฟ บี โพคาลยิงไปแล้ว สิบเก้า ประตูครับ กับทำได้อีก สอง แอสซิสต์รูปร่างนี่สูงใหญ่ทีเดียวครับ ก็คาดว่าน่าจะชนกับกองหลังฝั่งตรงกันข้ามในศึกพรีเมียร์ลีกได้แบบสบายๆนะครับ นี่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ และก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ